ไปที่อำเภอ300ยอดนะคะไปติดตามการจัดงานวันเด็กแห่งชาติค่ะ เวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 12 มกราคมค่ะที่เทศบาลตำบลไร่ใหม่จัดงานวันเด็กนะคะย้อนหลังให้กับเด็กๆที่ไม่มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่ทางเทศบาลจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเนื่องจากผู้ปกครองพาเด็กๆไปเที่ยวตามสถานที่จัดงานใหญ่ๆจึงได้เลื่อนการจัดกิจกรรมมาเป็นช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะโดยมีนายมนตรีปาน้อยนนท์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมทั้งเป็นตัวแทนอ่านสารจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยเทศบาลไร่ใหม่ได้เปิดให้เด็กและเยาวชนได้ลงทะเบียนเพื่อลุ้นรับของรางวัลที่บริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลตำบลไร่ใหม่อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เทศบาลตำบลไร่ใหม่ได้จัดกิจกรรมวันเด็กเป็นประจำทุกปีในวันเสาร์ที่ 10 มกราคม ปีนี้ได้เลื่อนการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติมาเป็นช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ 12 ที่ผ่านมาค่ะเพื่อให้เด็กๆในพื้นที่ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมพร้อมรับของรางวัลที่ทางเทศบาลจัดไว้เป็นจำนวนมากทั้งนี้เพื่อให้เด็กในเขตเทศบาลไร่ใหม่ทั้งในระบบและนอกระบบรวมไปถึงเด็กในพื้นที่ใกล้เคียงได้รู้ถึงความสำคัญของตนรู้ถึงความมีระเบียบวินัยและรู้จักสิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยซึ่งในวันนี้เทศบาลได้จัดซุ้มกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆไว้ให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันโดยคาดหวังให้เด็กสามารถพัฒนาศักยภาพกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้พัฒนาความเจริญทั้งด้านร่างกายสติปัญญาควบคู่ไปกับคุณธรรมจริยธรรมมีผู้ปกครองพาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานทั้งเด็กและผู้ปกครองต่างก็รอรับของรางวัลที่โปรยลงมาจากพารามอเตอร์นะคะที่เทศบาลได้จัดมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันนอกจากนี้ยังมีซุ้มกิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมทำหลายซุ้มเช่นซุ้มทำว่าวซุ้มวาดภาพระบายสีค่ะ